ฟ้าค่ะ
ค่ะ สีฟ้าค่ะ
วันนี้ค่ะความพร้อม
ความพร้อมของทีมเรา
เป็นยังไงบ้างคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่
เตรียมกันมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว พูดไปก่อน <laughs> ก็ก็พร้อมค่ะสำหรับวันนี้ คิดว่าแฟนๆ น่าจะได้รับความสุขกลับไปค่ะ
เราวางแผนยังไงบ้างคะสีฟ้า
ก็สีฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนักกีฬาสาว เน้นไปทางความแข็งแรง นี่ออกกำลังกายทุกวันคุณหลิงมิงควง
อุ้ย
เฮ้ย อุ้ย ใช่ไหมนะ
ก็ติดกันสามมาแล้วนะ
เออ
ออกกำลังกายใช่ไหมคะ
นอน
<laughs> ก็ได้ ก็คือก็คือทุกทีมแข็งแรงหมด แต่สีฟ้าแข็งแรงกว่า อืมพอขิงตรงนี้
แล้วของเราใครเป็นตัวเต็งจีน่าคิดว่าแบบใครเป็นตัวเต็งของทีม
ตัวทำคะแนนตัวทำ
ตัวทำคะแนนเหรอคะ
ตัวจี๊ด
เอาจริงๆอ่าเมื่อวานที่ลองซ้อมกันไป ก็จะมีพี่หลิงละหนึ่งลงทุกเกม <laughs> พี่อแมนด้าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทางโน้นก็เป็นพี่มินอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ แต่ทีมนู้นก็น่ากลัวเหมือนกัน น้องเดนิส
อ่าใช่อันนั้น
น้องเดนิสค่อนข้างน่ากลัว แต่ทีมเราเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องเสียง เพราะหนูจะเป็นคนทำให้เสียงมันดังขึ้น
เราเราใช้เสียงน
ใช้เสียงนำทางค่ะ
ำอ่า
กีฬาค่อยว่ากันอีกที
เออ
แล้วลิงลิงเขาบอกว่าเราตัวเต็งเป็นไงบ้างคะ
ตัวทำแต้ม
ตัวทำแต้มเลยวันนี้เราคือเกม
คือต้องดูคือหลิงอ่ะเหมือนทำงานทุกตำแหน่ง
<laughs> อยู่ทุกตำแหน่ง
อยู่ทุกตำแหน่งให้แบบลอง แต่ว่าส่วนลงแรงหรือเปล่าก็ก็ต้องดูน้องออมก่อน เหมือนเมื่อเมื่อคืนก็เห็นน้องออมบ่นๆแล้วว่าหลิงไม่ยอมออมมือว่าเซ็งอะไรเงี้ย วันนี้ก็เลยต้องต้องดูว่าอารมณ์คุณเขาเป็นยังไง
คือถ้าน้องออมขอให้ยอมหลิงจะยอมเหรอคะ
มามาขอเจเจก่อน
อย่านะ
แต่แต่ว่ากีฬาแข่งกันได้ความสัมพันธ์เรายังอยู่นะ
ครับ
แพ้ชนะยังอยู่เหมือนเดิม
คือคำตอบไม่ได้อยู่คนนี้ อยู่คนนั้นคนนั้นคนนู้นใช่ค่ะ
อะค่ะอแมนด้าเราลงกีฬาไหนแล้วเป็นคนหนึ่งตัว
ตัวเต็ง
ตัวเต็งตัวเต็ง
ตัวเต็งเหรอคะก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยืน
ขยับไปได้ไม่เป็นไรค่ะ
เอ่อคือเป็นนักกีฬาค่ะ ใช่ ตอนตอนเรียน high school ก็เป็นนักฟุตบอล
ว่าแล้วทำไมเมื่อวาน
เอาละ เอาละ
ว่าแล้ว
เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ ทีมสีฟ้าเราพร้อมมากยี่หว่าก็เตะบอลได้
โอ้
เลย
เขามีวางกำลังไว้หมดแล้ว วางกองไว้หมดแล้ว
อ่า
ใช่หนึ่งสองสามสี่เราพร้อมมาก
เราพร้อมแน่เลยวันนี้เนาะ
ใช่
อีกคนนึงค่ะมินค่ะมินเราก็ถูกเป็น
เราก็นักกีฬานี่ใส่นักกีฬาเหมือนกันทีมนี้นักกีฬาเยอะอะ
ทุกคนนักกีฬาหมดเลยค่ะก็ก็เอ่อฟิตกันทุกคนค่ะโดยเฉพาะจีน่าที่เห็นไปฟิตเนสอยู่นะ
อ่า
เฮ้ย ก็ถูก แต่นะเอาเอาเพื่อความแข็งแรง เดี๋ยววิ่งไม่วิ่งแล้วเหนื่อย
เออ
อืม
พี่พีพี่อุ้มผาเราลงกีฬาอะไรบ้าง
เราเราลองไปหลายอย่างเลยเมื่อวานนี้แล้วเราก็ค้นพบว่า เอ้ย เราก็มีความสามารถด้านกีฬาอยู่เหมือนกัน
ก็เรียกว่าสนุกสนานค่ะ เน้น joy ๆ แล้วก็เน้นเป็นทีม แล้วก็เน้นวางแผนกันว่าเมื่อวานวางแผนกับน้องพริกขิง ว่าแบบอุ๊ย เดี๋ยวถ้าเราจะไปเจอสีชมพูเนี่ย เราลุมใครดีเราจะได้แบบช่วยกันเป็นทีม
อันนี้คือวางแผนไว้แล้ว
วางแผนไปแล้ว
และที่สำคัญนะคะทีมเราเสียงดัง เพราะฉะนั้นเราจะขู่ด้วยเสียงของเรา
ถู
เหมือนนี่เอกับกัปตันใช่ค่ะ
เสียงเสียงดังมากค่ะ
พี่กิ่งนะคะว่าไงบ้างคะเรา
เตรียมพร้อมค่ะ หนูซ้อมวอลเล่มาแต่ไม่มีวอลเล่ค่ะ
เอาแล้วพี่กิ่งนะคะ
ก็เตรียมพร้อมค่ะหนูอัดวิตามินเต็มที่เลย
เคสค่ะเคส
ค่ะ ก็เต็มที่ค่ะ เพราะว่าพอประกาศกัปตันปุ๊บก็รู้สึกว่าเราต้อง boost ตัวเองขึ้นละ เพราะว่าเราจะต้องเป็นเอ่อลูกกระจอกให้พี่กัปตัน
ลูกกระจอก
ลูกกระจอก
เป็นลูกกระจอก
ลิซ่า
ลิซ่าลีน่าเราเราเป็นไงบ้าง
โอ้ยเราก็พร้อมอยู่แล้วเมื่อคืนนอนมาสิบชั่วโมง ไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงแต่ว่าใจเราคือพร้อมสู้มากค่ะ
เอาเอามา
ลีน่าลีน่ายังไงคะวันนี้
เอ่อความจริงหนูไว้ใจกัปตันอยู่แล้ว เพราะว่าหนูเป็นคนแบบว่าไม่ค่อยมี energy แต่ว่ากัปตันจะทำให้ลูกทีมทุกคนมี energy อะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่าฝากใจฝากใจทุกอย่างไว้ที่กัปตันเรียบร้อย
สุดท้ายค่ะยี่หวาค่ะ
ค่ะ
เรานักกีฬา
เรา
ฟาดฟันแน่นอน
คือไม่รู้ว่าเรา
พี่หวา
หนูอะ
ตีกอล์ฟไง
อะไรนะตีกอล์ฟมันก็ไม่
ทุกวัน
ตีกอล์ฟวิ่งทุกวันก็ไม่มีวิ่ง
มีทักษะ
มีทักษะแต่ว่าไม่มีกีฬาให้เล่น
เราจิ๋วแต่แจ๋วไงพี่หวา
ไม่แต่ประเด็นคือพวกเราประชุมทีมกันตลอด
อ่า
ได้เรื่องไหมได้เรื่องไหม
ไม่ได้เลยเลย ก็คือนี่แหละค่ะจริงๆก็เมื่อวานได้ซ้อมก็รู้สึกว่าเข้าขากันดีนะพวกเรา
ใช่
ทุกคนบ้าผ่านวันนี้คือแข้งขาสัมพันธ์กับร่างกายนะวันนี้นะ
สัมพันธ์ค่ะสัมพันธ์แน่นอน
ไปพร้อมๆกันนะ
แต่เสียงไปก่อนแน่นอน
เอออ่ะอ่ะขิงฝั่งสีชมพูหน่อยว่าสีชมพูขิงเราหนักเหมือนกันนะ
อุ๊ย
ใช่
เขาบอกว่าเราชนะแน่สีชมพูอะ
ใช่
ไม่
ชนะสีฟ้าแน่
จากที่ซ้อมเมื่อวานอ่ะ ไม่น่านะ
เราลอยลำเลยค่ะ
มันก็ชัดเจนว่า
เก็บเก็บอะไรนี้ไว้เขาออมแรงไว้เขาไม่อยากเปิดเปิดตัวเปิดอะไรเยอะ
ใช่
แสดงว่าเขามีหลาย layer
เออ
คือซิกแซกไม่ยอมทำจริงตั้งแต่เมื่อวาน
เออ
เรามีบ้างไหมล่ะ เรามี
จริงๆจริง
บ้างไหม
ๆ เราก็ไม่ได้ทำจริงนะเมื่อวานเดี๋ยวเรารอมาทำวันนี้ทีเดียว
แต่แรงหมดเราก็ออมแรงเหมือนกัน
แต่ขอพูดอย่างนี้นะ เรื่องกีฬาเนี่ยไม่ได้ห่วงเลย ห่วงแค่ว่าสีชมพูจะมาหาสีฟ้าหรือเปล่า
อุ้ย
ใครล่ะใครจะ
คือพวกคุณต้องหักห้ามใจไว้นะคะ สีชมพู เราด้วยนะ
เราแหละ
เราด้วยนะ นั่นแหละค่ะ
อ่า
เต็มที่ค่ะ เต็มที่ค่ะ
ขอสามคำให้กับสีฟ้าหน่อย
ขอสามคำให้กับสีฟ้า
ฝั่งนู้นขอ energy แล้วก็มีท่าทาง ขอท่าประจำสีฟ้าอ่ะสีชมพูสีฟ้า
พี่เข้าข้างนะเนี่ย
พี่ก็เพิ่งพูดเมื่อกี้แหละเออ
ขอท่าประจำ
เออแล้วก็มีท่าประจำท่าเชียร์ท่าแบบรับรางวัลท่าอะไรเนี้ยเออมันต้องมี
เอาคำว่าอะไรอ่ะ
จีน่าบอกฝั่งนู้นลูกเขายังงงอยู่
มงลงแน่
โอเค สามคำสำหรับทีมเราถ้าชนะ แล้วก็ท่า
อืม
มงลงแน่
ท่าไงท่า
ท่าไงนะ
ท่านี่
เนี่ย
อ่ะพร้อมนะ เดี๋ยวพี่นับนะ
โอเคค่ะ
หนึ่งสองสาม
มงลงแน่ เจอเลยพวกแก
อ่ะขอบคุณค่ะ
พี่อุ้มบอก
ถ่ายรูป insert ถ่ายรูป
พี่อุ้มบอก
ถ่ายรูปแบบพี่ได้ตอนมงลงก่อนได้ไหม
โอเคค่ะ
insert insert ตอนมงลง
หนูขอมงกุ